สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้พามาเมืองป่าไม้ยางนา <laughs> เห็นแต่ใบยางนาโลนเต็มอยู่นี่ ไอ้ อันยางนาเนี่ยที่ว่าอันปีกายมาเฮ็ด ปีนี้บ่ได้จูด โอ้ จะได้บ่หารายได้จากมันเนี่ย มีเวลาได้เฮ็ด ครับครับ ครับนี่พี่น้อง เมื่อปีกายนะครับผมได้เคยมาถ่ายทำคลิป ในการ หาประโยชน์จากยางนานะครับ นั่นคือการ เผาเอาน้ำมันยางนานะครับ เพื่อไปเฮ็ด เชื้อเพลิงนะครับผม วันนี้ผมมามีโอกาสได้มาเฮ็ดจานดาวเทียมให้เพิ่นอีกรอบนึง ก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับเพิ่นว่าตั้งแต่มื้อนั้นล่ะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอีกนะครับตั้งแต่ปีนั้นปีกาย เลยผ่านไปปีนึงนะครับ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอีกนะครับบ่ได้เผาเอาขี้ยางอีกนะครับผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันเป็นจังได นี่ครับ ผลของการบ่ได้เผาอีก เปลือกมันก็ขึ้นหุ่มครับผม เปลือกของยางนานะครับเนาะมันก็ขึ้นหุ่มมันก็รักษาแผลมันเอง ที่จังหนึ่งก็ตัดละต้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็มันเป็น บางเทื่อเป็นอาชีพได้นะครับแต่ว่า เมื่อนั้นผมเผาแบบ บ่มเพิ่นเผาแบบโอ้โหอลังการแฮงครับไฟลุกท่วม ผ่านไปปีหนึ่งครับผมเพิ่นก็รักษาแผลเพิ่นเองนะครับ ผ่านไปปีหนึ่งรักษาแผลเพิ่นได้เองนะครับ เห็นแต่ฮอยปวกขึ้นนะครับผม ยางนานี่อายุ โอ้บ่ต่ำกว่า50ปีแล้วครับผม คันจำบ่ผิดนะถ้าเจ้าของเพิ่นไปเอางัวครับผมก็เลย ย่างพาพี่น้องเบิ่ง ยางนาเมื่อนั้นเผา ประมาณ4ต้นนะครับ4ต้นนี่ต้นใหญ่กว่าหมู่นะครับผม ต้นนี้ก็หุ่มคือกันครับ เนื้อหุ่มมาใหม่หมดเลย ผ่านไปนะครับปีหนึ่งเต็มๆนะครับ โอ้ปวกกินครับนี่ปวกเรื่องปกตินะครับปวก เพื่อรักษาแผลเพิ่น เอาเปลือกหุ่มเนื้อหุ่มเข้ามานะครับผมหลังจาก ที่บ่ได้เผา บ่ได้เอาน้ำยางนะครับ สูงงามแฮงนะครับพี่น้อง นี่สายเขียวท่านใดที่ชื่นชอบในต้นยางนานะครับสุดยอดเลยนะครับ ผมยังมักเลยนะครับต้นยางนาคันได้สำนีจัก100ต้นนี่โอ้สุดยอดแฮงครับผม อยู่ได้ อยู่ใต้ร่มไม้นี่ม่วนนะครับม่วน ก็แล้วแต่คนมักนะครับเนาะ คนบ่มักก็ว่าโอ้มันหก ขายไปพุ่นว่าติ ขายเอาเงินแต่ผมบอกว่า บ่แม่นนะครับนี่คือการ อนุรักษ์ต้นไม้ไว้แต่ว่า เมื่อปีกายเพิ่นได้เผาเอาน้ำยาง เอาขี้ยางครับไปเฮ็ดกระบองเฮ็ดเชื้อเพลิงนะครับทีนี้มันหุ่มไม้เกิดใหม่ครับทั้ง4ต้นนะครับ นี่ต้นที่3ต้นที่4 ผมไม่คือกันหมดนะครับ นี่ครับ รักษาแผลนี่บ่ตายนะครับผมบ่ตาย ถึงเผาไปก็บ่ตายนะครับแต่ว่าการปล่อยมันเกิดนี่ก็บ่ตายนะครับ อู้ ตกใจว่าถึงงู นี่ครับเปลือกมันอาจจะอ้าออกแน่แต่ว่า ขอบๆนี่รักษาแผลได้เองครับ เปลือกหุ้มลงมาเรื่อยนะครับ สุดยอดของการรักษาแผลเดี๋ยวผมว่าอีกปีหนึ่งมันน่าสิหุ้มเต็ม อาจสิลงมาหอดแผลนี่นะหอดหมอง ชุ่มๆชื้นๆนี่นะครับผม เพิ่นก็ได้ย้ายออกจากนี้นะครับไปอยู่อีกเฮือนหลังหนึ่ง ที่เฮ็ดออกไปในป่าปามนะครับแต่ก่อนมันก็นอนอยู่นี่นะครับเสื้อผ้าแพรมันก็เก็บไปเนี่ยพอไปเนี่ย เอาการย้ายถิ่นฐานออกไปออกจากป่านะครับเพราะว่ามันลมแห้งแล้วก็ เสียวงาไม้ตกใส่ ย่านฟ้าผ่าแน่ยังแน่หลายอย่างนะครับ เพอไม้ใหญ่พอกับบ่สมควรอยู่ไกลนะครับผม นี่ครับเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับต้นนี้เพราะว่า 2-3 คนโอบได้นะครับ เดี๋ยวสิกลับกล่องให้มึงเด้อ ว่าคนโอบเลยบ่ นี่ครับ หนึ่งโอบ บืบ สองโอบนะครับนี่สองโอบ ตรงไหนใหญ่แห้งนะครับผม ยางนา พญาไม้ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับเด้อนี่มาเบิ่งสวนป่ายางนา ครับมีหลายสายพันธุ์ครับอยู่ข้างหลังผมนี่เป็นป่าหน่อยๆนะครับ ป่าที่เพิ่นปลูกไว้เองแล้วก็ลูกมันหล่นเองนะครับองค์หล่นแล้วก็ เฮ็ดให้ เกิดหยังล่ะ เกิดเองหยังครับเกิดเองทุกอย่างแล้วก็ พาไปเบิ่งนะครับ <coughs> ของงัวเก่าเพิ่นก็ม้างออกไปอยู่ข้างหน้าหมดนะครับ อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่กับบ่ดีปานใดเพิ่นว่าอันตรายย้านง่าไม้หล่นใส่ บ่อย่าตกมาเด้ออย่าหล่นมาเด้อ <coughs> นี่ครับเป็นลูกมันเกิดเองแน่แล้วก็ปลูกแน่นะครับหลายๆ อย่างในคลิปก่อนเมื่อปีกายหันผมได้พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นปลูกไว้หยังแน่ไว้แน่ หลายอย่างหลายต้นนะครับมันก็เลยทีนะครับเป็นที คักอ่ะเมื่อกี้ผมมาเห็นก้อยพาเบิ่งก้อยนะครับเนาะ มีก้อยบ่เนาะ มีขุดกินหมดแล้วบ่ครับเข้าไปยากเด้อครับอันตราย คนบ่ค่อยอยู่แล้วก็มันเสียวงูนะครับย้านงู ว่าเพิ่นไปอยู่ข้างนอกอยู่อีก ฝากสวนหนึ่งไปอยู่สวนปาล์มนะครับผม ป่าคันแม่นว่าบ่เฮ็ดหยังมันก็เกิดเองได้นะครับบ่เป็นหยัง คือบ่ไถบ่เผามันก็อยู่เองเกิดเองได้ อันนี้เครืออันไหนเนาะห่างอู้ หลายอย่างครับอยู่นี่ ทั้งป่าปลูกทั้งป่าเกิดเอง ครับผม ฝั่งนี้ก็แม่นก็เป็นสวนไผ่นำ ป่าไผ่สวนไผ่หลายๆอย่างหลายแนว อลังการงานสร้าง ต้นนี้ต้นหยังน้อนี่ ลืมเลยถามเจ้าของเพิ่น ต้นอะไรสิ มันคล้ายๆกับต้นอีหยังเนาะครับ ใบนี้หน่อยครับ บ่ฮู้ว่าต้นหยังนะครับ แต่ก็เป็นต้นไม้ในสวนเพิ่นนี่แหละ เกิดเองนะครับ ตายแน่บ่ตายแน่ สวนป่ายางนา ใบมันนี่ผมว่าได้เป็นตันนะครับ เฮ็ดปุ๋ย <coughs> โอ้ จามปิดปัดปิดปัด หวัดลงครับผม หวัดลงคอนำ ปึ๊บ สุดยอด อลังการ มาติดตามผลงานครับ ติดตามผลงานที่เคยได้เฮ็ดไว้ มื้อนี้ก็มาเบิ่งผลงานกับปิดแผลเรียบร้อยครับผม ครับ ขอบคุณพี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ยางนาใหญ่แห่งลุ่มสโน โคกบ้านสโนนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ